Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
อยู่ดิอยู่ดิ
So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking
อือหือ
โอ้ขาลูก ด้วย กันลม
ตกใจหมดเลย
ตกใจดิมันออกกล้องมาไกลแล้ว
น่ะ
น้ำเท่าไหร่
สองเมตรห้า
เหยื่อใหม่แกะเลยนะเคี่ยวฝังมานี่เลย โอ้ โอ้ โอ้อยู่ดิอยู่อยู่ดิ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  เออ โอ้โห ตัวครับ โอ้โห กันลม limited โอ้โหตัว นะนะ สุดๆเลย ผมออกมา ตัว สายกันลม มา นี่สลูก โอ้โห โคตร เรียบร้อย อือหือ กูดูตัว โคตรสะใจเลยกินผิวน้ำนะ ตัวนี้ก็โมล็อกนะ มารอบแรกไม่ถูกนะ ถูกดิฟันหักคาเหยื่อเลย สุดๆเลย ตากล้องร้องตกใจว้าย ตกใจหมด ดูตัว โอ้โห กลม โทรกันอีกแล้ว โทรก็ไม่รับนี่สีน้ำเงินครับตากล้องใกล้ๆหน่อย ดูตัว บอกอร่อยแซ่บเวอร์เลยตัวนี้ อร่อยแซ่บเวอร์ โอ้จัด นี่ครับ Black Devil นะแขนนะครับเป็นโกเมซัสนะ สายเป็นกันลายนะนี่ครับ limited สีน้ำเงินนะที่ดูไปรอบแรกนี่เป็นสีแดงนะ นี่ครับลูกคอกไซส์ประมาณห้าโลได้นะ ไซส์สวยๆเลยนะครับ อืมระวังตัวเบ็ดนิดนึง สุดยอด ตัวเบ็ด rate ห้าโอนะ ตัวเพดานบนนะครับตัวแรกมันงับแล้ว โดนเหยื่อวิ่งมาใส่อีกรอบนะ นี่ครับกบกันลมนี่สีน้ำเงินนะ limited นะครับ ตัวนี้เป็นเรืองแสงด้วยนะฮะช่วงพลบค่ำช่วงเช้ามืดดูตัวนี้สิ โอเคครับ กระตุกมาติด
ขึ้นละขึ้นละ
ปวดปวดดู ปวดปวดดู
ตัวเล็กหน่อย
สุดยอดเลย ไล่แล้วนะ ถ้ามันไล่แล้วนะหยุด
อุ้ย
ไล่แล้วนะ
อุ้ย
ไล่แล้วนะ ไล่
ม้วนเลย
น้ำลึกเท่าไหร่
สองเมตรหก
มาแล้ว
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
เม็ดฝนนะครับดูนะครับกำลังไหลลงนะครับโอ้โหสวยมากนะครับนะนะ หาดูที่ไหนไม่ใช่ง่ายๆนะครับนี่อยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ดูเม็ดฝนที่น้ำที่ไหลลงจากบนฟ้านะ โอ้โห แบบนี้นะครับ สวยจริงๆนะครับวันนี้ แล้วก็เราก็น่าจะไม่รอดใช่ไหมครับ มาล้อมเลยนะครับโอ้โห ตายแล้ว ฟังเสียงที่มันตกลงสู่พื้นดิน โอ้โอ้ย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  สุดๆไปเลย
Build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
<coughs> จะ เห็นไม่มัน
Yeah, I'ma do it my way.